สวัสดีทุกคนค่ะ นำบรรยากาศถนนที่ติดวิวสวยนะคะ ที่ปากเซมาฝากทุกคนค่ะ เป็นถนนที่ค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะคะ ในปากเซ ตอนแรกเราขับอยู่ในตัวตลาดดาวเรืองนะคะ ถนนตรงนั้นน่ะ มันอาจจะกว้างนะ แต่ว่าด้วยความที่รถเยอะค่ะ รถจอดซื้อของนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยทำให้ถนนดูแคบไปค่ะ แต่พอเราขับมาดูตรงเส้นนี้นะคะ มันไม่ค่อยมีรถค่ะ ดูถนนกว้างขวางขับง่ายมากเลยค่ะ แล้วถ้าเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปถนนเลียบแม่น้ำโขงค่ะทุกคน ก็จะมองเห็นแม่น้ำแล้วก็วิวภูเขาสวยงามมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงที่เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ งามมากๆเลยจ้า แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะ ก็มีที่พักอยู่หลายที่เหมือนกัน แนะนำนะคะทุกคน ถ้าอยากได้บรรยากาศแบบดูพระอาทิตย์ตกเห็นวิวภูเขาแม่น้ำนะคะ เส้นนี้โอเคเลย เราไม่ทราบว่ามันเป็นถนนที่แบบเลนเดียวนะคะ จริงๆแล้วที่ถ้าไปฝั่งขวานะคะ มันก็จะมีที่พักเยอะเลยนะคะ ทำให้เราต้องขับแบบอ้อมวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเลี้ยวมานะคะ จุดนั้นจะมีขายของนะคะ แล้วก็มีขายอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกถนนคนเดินได้หรือเปล่า แต่ช่วงเทศกาลเขาก็มีการจัดขายสินค้าค่ะ ทุกคนตรงนั้นบรรยากาศดีมีที่พัก แล้วก็เหมาะกับการเดินช่วงกลางคืนค่ะ แนะนำนะจ๊ะเพื่อนๆ